ขอเสียงปรบมือครับให้กำลังใจเหล่าสาวงามของเราด้วยนะครับเป็นศิลปะที่อ่อนช้อยงดงาม ควบคู่ไปกับวิถีชีวิตเชิญสาวงามทุกท่านนะครับสาวภูไทยถ่ายภาพกับท่านสสท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายอำเภอและท่านผู้มีเกียรติครับอันนี้เชิญสาวๆหายากนะครับสาวงามครึ่งร้อยนะครับล้วนเป็นวิถีชีวิตที่งดงามอ่อนช้อยก็เพราะภูไทยนั้นน้ำใจงามแล้วก็เป็นวิถีชีวิตที่หน่วยนาฏนะครับอ่อนช้อยไม่เร่งร้อนนักนะครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับ
Mm. Just a minute, baby.
ครับ ขอขอยืนใกล้ป้ายนะ
You okay?
ครับ
Where's my